คู่นี้เป็นคู่ที่ 6 กำหนด 3 ยกพิกัด 152 ปอนด์ เพชรอดิศักดิ์แกงกรูมวยไทยภูเก็ตครับพบกับนักมวยจากอิหร่านอาลีเรซาอาเมียซาเด
เปลี่ยนชื่อใหม่นี่ถูก
นี่ครับ
กล้าต่อยครับมวยอิหร่านครับอารีเรซ่าต้องกล้าต่อยครับ แม่ไปปล้ำฟัดครับ ต่อยหน้านี่อาจจะติดกาดติดนวมครับ
ขวายังปลายแข้งอยู่ครับ
แม่มัวแต่ไปคว้าคอตีเข่านี่แม่ลำบากหลัง
หมัดก็ยังไม่
นี่ครับกระแทกซ้ายแทงซ้ายครับ โอ้โห
โอ้โห
ถอนหายใจเลยครับคุณมารุตโอ้โหโดนเข่าเข้าไปนี่
เริ่มจะขายพิษสงแล้วครับเข่าของเพชรอดิศักดิ์ครับเข็นไปแม่ชิ ผ่านยก2ครับพักกันนะครับอาลีเลซ่าครับนั่นแหละครับหมัดขวามา ไม่ยอมคลุกวงในเลยครับอยู่ห่างๆครับโดนเตะตักครับรีบลุกขึ้นมาโอ้โหเจอศอก ต้องกัดฟันเดินเลยครับยิง 1-2 ยังไม่ถึง
ต้องคิดบวกอย่างเดียวครับอาริเรซ่า
เอาลื่นครับแหม
โอ้ เขี่ยขาหน้าครับคุณมารุตครับ
ออกล่อครับเพชรอดิศักดิ์แข้งซ้าย
โอ้โหไต่ยัดลงนี้ซ้ายนะ
แข้งขวาเฉียวไป
ไป
ทำอะไร เททิ้งแต่ล้มกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ความมั่นใจจะหายไปนะครับเรื่อยๆ โอ้ก็ยังติดบัง
แทงไหมแทง
ไงเลยครับอาลีเลซ่าโดนหมัดขวาครับ
แม่จะหลอก
เข้าไปรวบครับดูครับตี
มา
ก็ยังว่าครับ โดนตลอด หมดยกสุดท้าย
ช้าซะก่อนครับซ้ายโอ้โหดีว่าถากหัวไหล่ไปนิดหนึ่งครับ หมัดขวาครับ โดนเหมือนกันครับแต่ว่านี่ครับกระแทกซ้ายแทงซ้ายครับ ปลายหน้าครับแย่แย่แล้วก็เสียบครับครึ่งแข้งครึ่ง
นี่ครับหมัดขวาแล้วโดนศอกคืนนะครับ แหมลูกนี้ครับเกียร์ขาหน้าล้มลงไปครับระหว่างที่ต่อยหมัด
ตานี่มองบนนะครับนี่ครับนี่เขาเรียกว่าเหลี่ยมเชิงมวยนะครับ นี่ครับโอ้โห ดีว่าเป็นปลายเท้าครับแล้วจิ้มขวาเข้าไปครับ
Winner from the red corner Thailand เพชรอดิศักดิ์แคนการูมวยไทยภูเก็ตครับ คว้าชัยชนะกลับบ้านไปนะฮะสำหรับยก คู่ที่ 6 วันนี้ครับ